ขี่ยังไงเนี่ยไม่เคยขี่เลยโอ๊ยแล้วเป็นอะไรเนี่ย อ้ายอย่านะ โอ๊ย
เฮ้ยนั่นแม่นี่ไปช่วยแม่เร็ว
เออจริงด้วยจริงด้วย
โอ๊ย ท้องก็เริ่มใหญ่ละ หิวข้าวก็หิว ใหม่จันกับเกลลี่ก็ไปเรียนพิเศษยังไม่กลับมาสักทีพ่อเกลลี่ก็ไม่อยู่บ้านแล้วฉันจะกินข้าวกับอะไรเนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่งรีบนะลูกนะแม่ไม่มีอะไรกินเลยตอนเนี้ย เฮ้ยจำได้ว่าพ่อซื้อสกูตเตอร์คันใหม่มา น่าจะขี่ไม่ยากคนท้องน่าจะขี่ได้ เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปซื้อของกินนะลูกนะ แม่หิวเหลือเกินลูก พ่อไปทำงานน่าจะยังไม่กลับ เดี๋ยวลองขี่ไปก็แล้วกันนะ ขี่ยังไงเนี่ยไม่เคยขี่เลย
เกลลี่เฮ้ยนั่นแม่นี่ไปช่วยแม่เร็ว
เออจริงด้วยจริงด้วย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะคุณ
เฮ้ยแม่แม่ลุกเร็วๆแม่ลุกแม่ลุก แล้วใครใช้ให้แม่เล่นเนี่ย
แม่หิวข้าวอะลูกแล้วแม่ก็ไม่มีใครซื้อให้แม่แม่หิวข้าวจริงๆนะ
โอ๊ยทำไมไม่รอพี่ใหม่มาล่ะ
ใช่แม่สั่งเก็บเอาก็ได้แอปก็มีนี่
ก็แม่ไม่อยากสั่งอะแม่อยากไปหาอะไรกินนะลูก
อ๋อคุณแม่ไม่เป็นไรนะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปสั่งข้าวกินกันนะคะ
เจ้าลูกเจ้าเจ้าไม่ยังไงก็ขี่สกูตเตอร์กลับให้แม่ด้วยนะลูกนะ
ได้ค่ะแม่หนูไม่ให้แม่ขี่ไปหรอกถ้าน้องเป็นอะไรขึ้นมานะแม่ไปกลับบ้าน
โอ้ยฝันว่าหิวข้าว ขี่สกูตเตอร์ไปซื้อสกูตเตอร์ล้ม โอ้ยดีเนี่ยเป็นเพียงแค่ความฝันถ้าเป็นความจริงแล้วก็ไม่เหลือแล้วลูกเอ้ยอย่าเพิ่งเป็นไรนะ โอเคตอนนี้แม่ก็หิวข้าวมากเลยแต่ไม่เป็นไรแม่ต้องรอใหม่กับรอเกลลี่กลับบ้าน แต่แม่นอนต่อนะลูกนะ
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบแบบนี้ก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเดี๋ยวน้องเกลลี่จะทำ EP ต่อไปค่ะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย